สวัสดีครับ ครับผมมื่อนี้มาอยู่ที่ เต็นท์รองสองแปดเก้าครับมื่อนี้พา เอฟ ซี ชมครับ รถตู้สวยๆนะครับ ทะเบียนหนึ่งนหนูคควายแปดเก้าสี่ห้ากระจังหน้าปีสิบสี่นะ อันนี้แต่งสวยมากสีเนี่ยสีช่วยเนี่ย นะครับ แล้วก็ ทางด้านพื้นกระเบื้องยางลามิเนตลายไม้สวยมากนะครับ สีนี้คือว่าสีสุดๆเลยครับ สีนี้สวยนะ สวยมากครับ สีนี้เป็นหนังเบนซ์นะ ส่วนส่วนใหญ่จะเอาไปทำรถเบนซ์ แต่ว่าดูแล้วโอ้โห สีสวยมากเลยนะครับ ภายในสวยครับคันนี้ปี สองพันสิบหก นะครับ พร้อมใส่เบาะแล้วราคา เจ็ดแสนสองหมื่นแปดพัน บาทนะครับ มีแอร์ไมโครบัสย้ายมาอยู่ด้านหลังด้วยนะครับ ตัวนี้ ไม่หลักหลักหมื่นเลยนะครับ หลักหมื่นเลยนะครับ นี่ได้แม็กยางใหม่ไปด้วย นะครับ คันนี้สีเทา จองไว้ก่อนเลยนะครับ เจ็ดแสนสองหมื่นแปดพัน บาท หาที่ไหนได้ครับ หาได้ที่นี่นะครับ หาได้ที่นี่ หาได้ที่นี่นะครับ ญาติดู อ๋อ ว่าจะดูใหม่สักหน่อย แต่ไม่หลักหมื่นแน่นอนครับผมเป็นเครื่อง สามพัน นะครับ ดีเซล นี่ครับ แค่ยังไม่ใส่เบาะก็สวยขนาดนี้นะครับ ใส่เบาะไปแล้วจะสวยขนาดไหนนะครับ สีสวยมากครับผมนะฮะ นี่ และอีกคันหนึ่งครับ ตอนนี้ พี่ไทยกำลังตกแต่งอยู่ เจ้าคันนี้นี่สวยเหมือนกันนะครับ ด้านข้างหุ้มหนังสีครีม พื้นเป็นลายไม้นะครับ ปูกระเบื้องยางลามิเนตเช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้ก็ ตกแต่งภายในเพิ่มเติมครับ อันไหนเก่าแล้วก็มาหุ้มใหม่นะครับ นี่คันนี้ลูกค้านี่ดูตอนรถไม่สวย แต่เชื่อผมนะครับ เชื่อแอดมินว่า เครื่องนี้เครื่องดีเอาก่อนนะครับ ภายในเดี๋ยว เฮียจัดให้ใหม่นะครับวันนั้นนี่มาไม่สวยเนาะแต่วันนี้สวยงามแล้วนะครับ เริ่ม ปูพงปูพื้นหุ้มข้างใหม่ แล้วก็เก็บรายละเอียดนะครับ หุ้มใหม่ด้านบนนี่ก็รถก็ดูดีขึ้นมาสวยขึ้นมานะครับ คันนี้ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ขายไปที่ราคา ประมาณ สี่แสนไปปลายๆนะครับ เพราะว่า ตอนนั้นเนี่ยลูกค้ามาดูตอนที่ไม่สวย นะครับ ภายในไม่สวยเอาไงเอาง่ายๆนะครับ แต่ตอนนี้นี่ เฮียบอกว่า ถ้ามาดูหลังจาก หลังจากที่ทำเสร็จแล้วขาย ห้าแสนอัพนะครับ แต่ลูกค้ามาก่อนก็ได้ก่อนนะครับ ได้ของดีไปใช้เลย ตัวนี้นะครับ นี่แหละครับ รถเราเขาดูภายในกันนะครับ ภายนอกก็มีส่วน แต่เครื่องก็ต้องมาก่อนนะครับ เครื่องก็ต้องดีด้วยนะครับ นี่ล้อแม็กยางใหม่เช่นเดียวกัน แม็กรีโวยางโอตานี้ เดี๋ยวเข้าไปดูพี่ไทยตอนนี้เก็บรายละเอียดครับ สวัสดีครับอ้าย
สวัสดีครับ
เห็นอย่างน้อครับ
เปลี่ยนสีครับผมเปลี่ยนสีหนังครับ
เปลี่ยนสีหนังอืม คันนี้นี่ จักเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ
อันนี้เก้าสิบแล้วครับเราเราเหลือประกอบประกอบเบาะครับ ก็ครบเลยครับผม
ประกอบเบาะ ครับแล้วก็ ประกอบเบาะเสร็จแล้วก็ มา ดูรายละเอียดต่างๆเนาะตอนนี้
ใช่ครับ ตอนนี้ระบบไฟสมบูรณ์แล้วครับ
ระบบไฟก็สมบูรณ์แบบแล้วตอนแรกกับตอนแรกมาระบบไฟต้องเซตใหม่นะครับใช่ไหม
เรียบร้อยแล้วครับ ใช่ครับ
อ๋อ
ไล่ระบบไฟให้ใหม่ นี่จะเปลี่ยน มอเตอร์แอร์หลังให้ครับ
ครับ
ให้แรงขึ้นครับ แอร์ไมโครบัส
อืม แต่ไมโครบัสเนาะย้ายมาอยู่ด้านหลังแล้วตอนนี้แสดงว่าลูกค้าที่ซื้อไปนี่คุ้มมากเลยใช่ไหมครับพี่ไทย
ใช่ครับ ครับผม
เพราะว่ามาตอนแรกนี่ดูไม่ได้
มาตอนแรกนี่ยังไม่สมบูรณ์ไม่สวยเท่าไหร่ตอนนี้ถือว่าสวยครับ
อ่าไม่สวยเลย ตอนนี้ใครมาก็อยากได้นะตอนนี้ อืมเพราะว่ามันสวย
ครับผม
อ่าปีสิบเอ็ดด้วยนะครับปีไม่ต่ำมากไม่สูงมากเนาะ ครับ โอ้วันนี้พี่ไทยก็ทำงานเต็มที่นะครับ ครับผม
เราเพิ่ม
<laughs>
รอบมอเตอร์ให้ จะได้ลมจะได้แรงเลยครับตอนนี้
ครับ เพิ่มเพิ่มรอบมอเตอร์ตัวนี้ให้ใช่ไหมแอร์ไมโครบัสให้ นี่แหละครับท่านผู้ชมมันดีอย่างนี้แหละครับ ก็แอดมินเลยแนะนำนะครับ เอฟ ซี ที่มาซื้อนะครับว่า คันนี้ซื้อเลยครับเชื่อผมนะเพราะว่า ภายในจะต้องได้ทำใหม่แน่นอนนะครับ ว่าตอนแรกมานี่ก็โอ้เบาะก็ขาดอะไรก็ขาด
ตัวนี้เป็นทีวีไฟฟ้านะ
ทีวีก็เป็นทีวีจอสไลด์ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับไฟฟ้าครับของซัมซุงครับ
โอ้โหทีวียี่ห้อดียี่ห้อดังซัมซุง
ซัมซุงครับ
ครับผม โอ้แจ๋วเลยครับ ได้ไปนี่คุ้มเลยฮะ เดี๋ยวพาทุกท่าน เอฟ ซี นี่ไปดู รถหลายๆคันนะครับ นี่ปี รถปีสองพันสิบห้านะครับ นี่คันนี้ปีสองพันสิบห้า สองสี่หนึ่ง เอฟ ซี ช่อง YouTube ลองสองแปดเก้านะครับท่านใดที่อยากจะได้รถตู้ปีใหม่ๆ มาดูได้เลยครับตอนนี้เรามีตั้งแต่ปีสองพันห้าจนไปถึง มาถึงปีสองพันสิบหกนะครับ แต่ตอนนี้เราจะมีสองพันสิบหกเข้ามานะครับหลายคันนะครับเพราะว่ามันเป็นล็อตของเขานะครับ อ่าปีสองพันสิบหกขายอยู่ เจ็ดแสนสองหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเอง พร้อมแต่งแล้วนะครับราคานี้นะครับนี่อย่างเช่นเจ้าคันนี้ก็แต่งเสร็จแล้วนะครับ ไม่ราคาหลักหมื่นเช่นเดียวกันครับด้านหน้ามี หิ้งหน้าด้วยนี่ครับ ไฟสวยมากนะครับอันนี้ ปีสองพันสิบหกหาซื้อไหนได้ครับราคานี้ก็ราคาถูกๆเนาะ ให้ เอฟ ซี ได้ไปใช้มีทีวีแล้วด้วยครับหน้าจอ Android แบบใหม่ ไม่ราคาหลักหมื่นนะไม่หลักหมื่นอะ รถนะครับปีสิบหกทุกคันเลย สีนี่สดมากสีสดมาก สีไม่เคยได้ทำเลยนะครับ อืมแปดเก้าหกแปดคันนี้ จองก่อนได้ก่อนนะครับ เห็นครับนี่อ่านอ่านเห็นนะครับ แปดเก้าสามหนึ่งครับ แปดเก้าสามหนึ่งก็ปีสิบหกเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวดูคันนี้ก่อน อ่า คันนี้ยังไม่แต่งนะครับเดิมเดิม เดิมเดิมๆก็อยู่ที่ประมาณหกแสนกว่าบาทนะหกแสนปลายๆนะครับ ถ้าแต่งเสร็จแล้วเจ็ดแสนสองหมื่นแปดพันบาท ครับผม โอเค วันนี้พา เอฟ ซี ดูคร่าวๆนะครับ คันนี้สามแปดสองห้านี่รอปล่อย รอปล่อยนะครับรอปล่อยในวันพรุ่งนี้ครับผม แต่วันนี้จะให้พี่ๆเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับที่ลูกค้าสั่งไว้นะครับผมก็โอเคครับ มองน้อยของเราก็ผ่านไปแล้วนะสองคันหน้าด้านหน้า สีเทาแล้วก็สีขาวผ่านแล้วเหลือสี่เจ็ดห้าห้าคันนี้ปี ปีสองพันแปดนะครับปีสองพันแปดราคาสี่แสนสามหมื่นแปดพัน ปีสองพันแปดต่อมาครับสี่แสนห้าหมื่นแปดพัน อันแรกครับปีศูนย์ห้า สี่แสนสองหมื่นห้าพันครับแล้วก็เวนจูรี่ครับสามแสนแปดหมื่นห้าพันเวนจูรี่คันนี้นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับเครื่องเบนซิน นะครับล้อแม็กยางใหม่ นะครับสวยมากนะครับเนี่ย ราคา เท่านี้ครับสามแสนแปดหมื่นห้าพันปีศูนย์แปด จัดไฟแนนซ์ได้สามแสนห้านะครับดาวอยู่ที่ห้าแสนขออภัยครับดาวอยู่ที่ห้าหมื่นห้าพันบาทพร้อมประกันชั้นสองครับ ผ่อนห้าปีอยู่ที่แปดพันแปดร้อยสามสิบห้าบาทหกปีแปดพันสิบสองบาท นี่ครับ ขอลาทุกท่านไปก่อน จะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม